สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมนะคะ โอ้โห รถพ่วงมาลงนาลุงพล มาลงนาลุงพล นะคะ รถพ่วงขนอะไรมานะคะ โอ้โห เป็นรถอะไรขนอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าขนอะไรมานะคะ รถพ่วงสอง คัน ถ้าเป็นรถ10 ล้อก็2 คัน แต่ถ้าเป็นพ่วงก็1 คันนะคะ
มานี่แหละพ่วงหนึ่ง พ่วงหนึ่ง มาส่งโดยน้องมอสนะคะน้องมอสก็เป็นทีมงานที่เคยวิ่ง
รถพ่วง พ่วงทราย อ๋อ รถดินทรายนะคะ
นี่ต้องมีภาพคุมมา
เอาทรายมาปูตัวหนอนนะคะ โอ้โห รถพ่วงนี้บรรจุได้ เป็นร้อยๆตันเลยเนาะ
ก็คืออันนี้คือต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของนางรำเพราะว่าจะเอามาทำลานรำ
นะ
ให้เขาปูให้เขาเกลี่ยทรายให้เขาขนทรายกันเอง นะครับใช่
แล้วก็
เพราะว่าของผมโดน
ปูตัวหนอนใช่ไหม
ผมขอตัดรายชื่อออกไปแล้วว่าผมไม่รำก็คือ
อุ้ย
เนี่ยก็จะเป็นงานรำก็เป็น
ไม่ได้รำ
อันนี้ผมไม่ได้รำผมก็เลยไม่ทำต่อไปก็จะเป็นงานของนางรำครับผม
อุ้ยพูดจาดี
ถ้าให้ผมทำนี่ต้องแบ่งให้ผมคนละ20 20ต่องานรำ
พูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริง คือถ้าใคร ถ้าให้ผมทำกับลุงอ่ะก็ต้องแบ่งแล้วล่ะคนละ20 20ต่องาน
เอาข่อยนำดิ เอาคน10 บาทก็ได้
เมื่อคืนได้ยินอยู่นะ
เมื่อคืนได้ยินใช่ไหมพวกผมเดี๋ยวพวกผมรับงานรำเองกับลุงเดี๋ยวผมรับ
แล้ว
เขาจะขยับให้เขาขยับเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เริ่มตั้งแต่นี่แหละข้างต้นตรงต้นกระโดนแล้ว
บอกบอกน้องเพค่ะ
บอกแล้วเมื่อกี้เดินไปบอกแล้ว มันจะได้ผลง่ายๆไงผลขึ้นไปโน่น แล้วตรงนี้รถจะได้เข้าออกได้ อันนี้ลุงสั่งมา เมื่อกี้อยู่กับลุง ลุงสั่งมาแล้วก็โทรหาป้าแล้ว ป้าบอกว่าเอาที่มันยกง่ายๆก็เลยเอาขยับเข้าไปโน่นอีก
เอาคนทำงานสะดวก
ครับ
คือส่วนใหญ่คนทำงานก็จะเป็นนางรำใช่ไหม
นางรำต้องขนครับนางรำต้องขนทรายโดยเฉพาะย่าอาชีนี่รับงานรำบ่อยเหลือเกิน รำวันหนึ่งทีละ2 รอบ3 รอบมาม่าสักกระป๋องก็ไม่มี
ไปเฮ็ดหลายกว่าหมู่แม่นบ่
ต้องทำเยอะกว่าเพื่อนหลายจะได้
ถ้าย่าชีรับงานเยอะนี่ต้องเฉลี่ยตัวหนอนสมมติ1,000 ตัวอย่างเงี้ยย่าชีต้องเอาไป
ผมไม่ต้องการอะไรมากหรอก ถ้าจะให้ผมทำนะ คือลำหนึ่งรอบก็ต้องไปซื้อมาม่าหนึ่งกระปุก
บ่มี
กินหัวคิ้วได้ดิ
วนไปวนมามีแต่มาม่าเดี๋ยวนี้
แม่เอิญ
แน
นั่น
โอ
อาชีจิน
่
้
อาชีจินมันมีของเด็กขายด้วยตอนนี้เขามีของเด็กขายแล้วรู้ยัง
ตอนนี้ก็ในลานจอดรถนะครับ
มาม่าคิด มีของเด็กขายเป็นรูปโดเรมอนน่ารักน่ารัก
อาชีไม่ได้มา
ซื้อไปฝากหลาน
ด้านนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะนี่ค่ะที่จอดรถแต่ละคันนะคะเข้าไปตามช่องตามช่องเลยนะคะ
เถียงจังไหนก็บ่ถูกเนาะ
ไปแล้วอีกจังน้อยแล้วนะเดินนายจังน้อยเนี่ย
นี่นะคะ รถลุงก็มาจอดไว้ตรงนี้แล้วนะคะรถตู้ลุงนะคะ
เอาไว้เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงกลางๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องบังบันไดด้วยไง
อ้าวยังเทไม่ได้ตอนนี้ยังหา
ก็หูอยู่ว่าสองกองอะไร
ช่องทาง
นั่นละ
อ้าว ใช่อ้าวเทตรงนี้
มันจะได้ไม่ต้องบังบันไดหัวหน้าคนจะได้เดินขึ้นได้ รู้เรื่องไงที่รัก
โอ้ทรายสวยจัง
สวยเลยนะคะ
ทรายนี้เขาเรียกว่าทรายน้ำโขงนะคะเอามาจากน้ำโขง
ก็จะปล่อยไว้ข้างๆนี้ก็ได้ ไม่น้อยละ
โอ้ แต่ละ รถ โอ้โห แล้วทีนี้ก็คงจะไปถอดลูกไว้เอาแม่มาลงเนาะ
นี่แหละประมาณนี้แหละถูกต้องแล้วรถจะได้เที่ยวเข้าที่ออกได้
อืม
แล้วก็คนจะได้ขนง่ายๆนางรำเตรียมตัวนะครับผมใส่ชุดรำนี่แหละขนเลย
อืม โอ้ยแล้วทรายใคร
นะครับหางานมาให้นางรำแล้ว
โอ้โห
มีงานกันแลกโดดไปเล่นบอก
แอดชิดนี่
ครับผมใส่ชุดนี้แหละไม่ต้องเปลี่ยน
บ่ต้องเปลี่ยนยากเนาะ
โอ้โห
ป้าบอกว่า
แอดชิด
ลุงทำงานไม่เสร็จสักทีป้าจัดการเอง
แอดชิด จะไม่เกินไปหรือแอดชิด
ฮะ
แอดชิดจะไม่เกินไปหรือให้ใส่ชุดนางรำทำงานน่ะ
เอานี้แหละชุดนี้แหละครับผมเหมาะสมแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ชุดรำก็คือชุดรำ
เพราะว่านี่จะทำแบบนี่จะเป็นลานลำ
เดี๋ยวมันจะไม่
ถอยอันนี้ออกไหม
ด้วย
สวย
หรือว่า
จะต้องเปลี่ยนชุด
เขาจะถอดพ่วงตรงนี้หรือเปล่า
ถ้าอยากจะให้เกี่ยวนะพวกคุณต้องสัญญากับผมก่อน
สัญญาว่าไง
ว่า
ว่าจะซื้อมาม่า
รอบละหนึ่งกับหนึ่งถ้วยมาม่า
นั่น ว่าแล้ว
<laughs> โอเคได้เลย
วนไปวนมาบ่พ้นมา
ได้เลยข่อย
สิขาย
ม่าเด้
สิเส้นไว้
มาม่าไง
บ่ยาก
ลำหนึ่งรอบจะต้องมีมาม่าหนึ่งถ้วย
ไม่ยากเลยเส้นไว้เส้นไว้
นะ
โอ้เส้นไหวเส้นไหว
อย่าว่าเด้อของฟรียังพันได้กินอยู่เด้อ
เออ เนาะของฟรีข่อยกับบ้านได้กินได้ชิด
คือนางรำจะไม่เป็นเหมือนพี่ชัยบอก
ฮะ
วันนี้จะไปกินของฟรี
ก็จะได้รำทั้งวันเลยแหละเสียเส้นกันทั้งวันเลยแก
จ้างบ่จ้างก็ล่ำอย่างเดียวบ่
จ้างไม่จ้างกันทีลำ
<laughs>
เบิดมือบัด
ไผสิเปิด
กินมาม่าก็ไปกันทีได้ลำเบิดมือ
ไผสิเปิดเพลงให้ล่ำละบาดนี้ฮะ
ข่อยสิไปกินอยู่เด้อมื้อนี้ของฟรีนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลงแค่นี้ค่ะ
บีบอยู่เบิดมือปานนี่
ถ้าเจ้าเสียวไอ้ลูกมันไปปล่อยไปก่อน
อ๋อโอเค ลูกไปปล่อยแล้วก็เดี๋ยวมา
เอาลูกไปไว้
เอาลูกไปปล่อย
แม่มานะครับ
ค่ะ
แล้วเอาแม่มาเท
เอาแม่มันมา
นะครับขนาดคันเดียวเท่านี้นะครับ
ค่ะ
พอมันไปใส่ละ
สูงขนาดนี้
อันนี้ลูกมันนะคะ
ตามพอมันเหรอ
พอมือพูดครับมันดี
โอ้
อันนี้เป็นทรายแม่น้ำโขงนะคะมัน
ดูภาษานะครับ
มันเคยเห็นไส้ดิเจ้า
ท่วมหัวภาษา
ฮะ
มันเคยเห็นไส้บ่
บ่เคยเห็น
กองทรายสูงท่วมหัวภาษาเลยนะครับ
น่าจะทรายแม่น้ำอันนี้ทรายแม่น้ำ
คงเป็นชายแม่น้ำโขงนู่นแหละเนาะ เออ ใช่ทรายน้ำโขง
เป็นแดดกับเขาอันนี้เขาจะต้องเอารถน้ำเอาน้ำรถให้
มันจะสวย ละเอียด ไม่มีหินปน
ทรายเปียกแล้วก็
นะ
ขนมา ไม่งั้นมันจะปลิวถ้างั้นจะปลิวหายบดล้นหมด
เอาลูกไปจอดไว้ด้านข้างแล้วก็มาแม่ลงอีกนะคะ
บอกว่ามันหล่นทีหลังจะเถียง อย่าเถียง
ทีนี้คงจะ ได้ทรายปูแล้วนะคะ
มันสิปลิว
ปูตัวหนอนต้องปูทรายก่อนนะคะ
มันจะปลิวเข้าหน่วยตาคนขับมอเตอร์ไซค์แล้วใส่
ปูทรายก่อนเรียบแล้วก็เอาตัวหนอนไปปูนะคะ
หมวกกันน็อก
มันถึงจะจับแน่น เวลาเดินมันก็จะแน่นนะคะค่ะไม่ใช่ไม่ได้ปู ปูนรองพื้นนะคะปูทรายรองพื้นนะคะ
หาแม่หาพ่ออีก ถ้าปลิวเข้าตาเขาจะถามหาพ่อหาแม่
ค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ
ถามหาผู้ปกครองทันที
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ช่วยชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็ที่เป็น
คนละ 3 วินาทีก็ยังดีค่ะเพื่อจะได้มีรายได้กับช่องย่านะคะ
ใต้แม่น้ำ ทาง
ขอขอบพระคุณ FC นะคะ
พอดีเลยครับผมหน้าร้านมันจะเป็นพื้นที่มันยุบ
ที่ช่วยดูโฆษณาให้ ที่ช่วยดูคลิปให้นะคะ
เพิ่นคือสิว่านับมานับเม็ดทรายหรอกเนาะ
ขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะ ก็
พี่น้องเนาะ อ่ะหัวหน้า เพิ่นบ่ได้นับเม็ดทรายเลยเนาะ เพิ่นบ่นับเม็ดทรายเลยเนาะ
โอ้
แต่ถ้าพอดีแล้วถ้ามันไปอยู่หน้าร้านข่อยก็สิว่าข่อยซื้อมา
นี่ค่ะ
ร้านไอ้ร้านเสียเส้น
นี่ข่อยมีหลักฐาน
เสีย
มีหลักฐานอยู่ไหนนี่หลักฐานข่อยเฮ็ดคลิปไว้แล้วได้นี่ถ้าเฮียในฮอดร้านยะ
เอาทุกอย่างละข่อย
ร้านชิดเด้อค่ะเด้อ นี่
พวกเจ้าก็อ่านเลยแต่จะสิตกภาษาไทยจะสิพากันตกภาษาไทย
<laughs> ขอจบคลิปค่ะ สนุกสนุกค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามันทิมลูกไว้แล้วโอ้ทิมลูกแล้วโอ้ทิมลูกไว้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ